ไหนลองใช้เรือบินดิ ฉันว่าเรือบินนี่น่าจะหาได้ง่ายขึ้นนะและที่สำคัญคือพวกเราเอาตัวนำทางกันมาคนละอัน ครั้งนี้โอกาสเปอร์เซ็นต์ในการเกิดพวกภูเขาลาวาเนี่ยน่าจะเกิดเยอะขึ้นแล้วก็เราน่าจะหาเจอเร็วขึ้นด้วยเนาะ
ใช่ ล็อกฟุตเรามีเยอะ
ใช่เราไม่ไหวแล้ว
เอ้ยเราถึงต้องคลาบสู้ ไม่รู้ว่าบนเกาะลาวาเนี่ยมันมีอะไรนะคะ แต่เท่าที่ดูมานะเขาบอกว่ามันจะมีพวกซากไดโนเสาร์แล้วก็ซากกระดูก ถ้าเราเนี่ยอยากจะได้พวกอาวุธหรือว่าของต่างๆเนี่ยก็ต้องไปเอาวัตถุดิบจากเกาะนั้นด้วยนะ เฮ้ยว่าแต่ตอนนี้เราห่างจากเกาะมากี่เมตรแล้วอะพี่กิตโอ้ยเราโลกมันบิดเบี้ยวมากเลยอะ
เราช่วยตีหน่อยข้างหลังเรือเมื่อกี้มันมีฉลาม
น่าจะประมาณ 3,000 นะ
ทุกคน
โอ้
เรือจะแตก
เราอย่าให้เรือแตกนะมีใครมีพลังมั่งพี่ไม้ใช้ผลมังกรหน่อยดิ
ฉันส่งอยู่
ถ้าตีด้วยผลมังกรเนี่ยน่าจะกรงเล็บยาวกว่าพวกเรานะพวกเราเป็นกรงเล็บสั้นพวกเราผลแก๊ส
ผมเยติก็สั้นนะ
อ๋อ อ๋อฉันยังไม่ขึ้นเลย
เฮ้ยเกาะลาวา
เฮ้ย
จริงเหรอ
เฮ้ย
เรือ
เฮ้ยเจอ
ลุย
แล้ว
จริงเจอจริง้
วู
ว้า
จอดไหนจอดไหนจอดไหน
ว
รอก่อนได้ไหม
จอดไหน
เฮ้ยจอดไหนก็ได้คะจอดบนเกาะก็ได้เฮ้ยไม่รอละกัน
เฮ้ยผมดู item ในตัวไอเครื่องนำทางผมยังอยู่นะของใครหายบ้าง
เฮ้ยจริงเหรอฉันขอดูแป๊บ
เออของผมยังอยู่นะ
อ๋อของฉันก็ยังอยู่แสดงว่าถ้าเรามาด้วยกันเนี่ยโอกาสมันเยอะขึ้นก็จริงแต่ว่าพวกเราเนี่ยจะเสียไอ้เครื่องนำทางแค่หนึ่งอันเท่านั้น
อ่ะ
ของใครหายไปอ่ะ
โอ้งั้นก็ดี
คนขับเรือหายครับ
เฮ้ยมันเจ๋งมากเลยน่าจะเป็นของพี่ไม้นะฉันคิดว่า เฮ้
งั้นผม
ย และแล้วตอนนี้นะคะพวกเราก็มาถึงจนครบแล้วค่ะทุกคนนี่ก็คือเกาะลาวานะที่เราจะต้องมาทดสอบความเป็นเผ่ามังกรในตัวเรานะที่ท่านอาจารย์โดโจเนี่ยอยากให้พวกเรามาเก็บแล้วก็มาสะสมของบนเกาะนี้นะคะผมมา
ใช
ไปเลยทางนี้เลย่เหรอ
เขาบอกว่าในเกาะนี้มันมีสิ่งลี้ลับด้วยนะอุ้ยเฮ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 ้ย
มันดูน่ากลัว
ว้าว
โอ้กระดูกมังกร
อะไรอ่ะ
ในเกาะนี้มีกระดูกอะไร
กระดูก
เฮ้ย
เนี่ย
ไหนอู้
มังกรหรือไดโนเสาร์ว่าทำไมมันใหญ่ขนาดนี้อ่ะ น่าจะเป็นมังกรนะ เฮ้ยเดี๋ยว
หืม
มันมีอะไรให้กดด้วยแต่เราอย่าเพิ่งสัมผัสมันนะเพราะว่าฉันไม่รู้ว่ามันคือเรียกตัวอะไรออกมาหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองดูรอบๆเกาะก่อนดีกว่า
เออ
นี่รอบๆเกาะเนี่ยก็จะมีลาวาซึ่งเราสามารถเหยียบได้สบายมากเลยไม่มีคนหรือไม่มีใครอยู่แถวนี้บ้างเลยเหรอฮัลโหลสวัสดีครับว่าไงพี่โม่
พวกนาย ภูเขาไฟนี่เบันเริ่มเลยนะสูงมากเลยนะ
ใช่มันใหญ่มาก
ขึ้นไปได้ไหมขึ้นไปได้ไหม
ลองขึ้นไปดูไหม
ขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่
ดูข้างบนมีอะไรไหม
มาบินตามมาวิ โอ้โหใหญ่จริง
มันจะปะทุออกมาไหมเนี่ย
ไม่หรอกภูเขาไฟลาวานี้เนี่ยได้ข่าวว่ามันมอดไปแล้วนะทุกคนไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัว
มอดอะไรมาไหนไม่เห็นเยิ้มๆหรอ
อุ้ยเอ้า
เยอะมากเลยเพื่อน
มันเยิ้มออกมาเนี่ยอะไร
อุ้ยทำไมตายอ่ะ
เฮ้ยเอา
ฮะ
เอาแล้วก็
เฮ้ยโดนอย่าโดนอ่ะ
โดนลาวาตายดิ
โอ้ยอย่าโดนลาวาบนปล่องใช่ไหม
มาแล้วทีเดียวตายเลยไม่มีเลือดลดอะไร
โอ้ดีนะฉันออกมาจากปล่องทันอ่ะ
มีคน มีคนดวงซวยคนหนึ่งแล้ว
พี่โบไปขับเรือแจวตามมาเลย
โอเค
เอาล่ะไหนๆเราก็มาที่เกาะนี้ทั้งทีนะทุกคนเรามาสำรวจกันหน่อยนะว่าแถวนี้เนี่ยมันมีเศษซากกระดูกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าเขาให้เรารวบรวมกระดูกใช่ไหมประมาณคนละ 7-8 อันแน่ไม่มีเลยเหรอเฮ้ยทุกคนมาดูรอบเกาะกันไหมว่าในรอบเกาะมีอะไรบ้างอะ
เอาสิ
กำลังดูอยู่ฉันเจอแต่
นี
กระดูกไดโนเสาร์มาเริ่มเทิมเลยเพื่อน
่ ใช่มีกระดูกอยู่ทุกที่เลยนะและที่สำคัญคือไอ้ข้างบนเนี่ยอย่ายุ่งนะเพราะพี่โมตายไปแล้วฮ่าฮ่า
มีคนตายเพราะ
ฉันจะไม่ไปเด็ดขาดน่ากลัว
เฮ้ยฉัน
ตน
เกิน
เจอใครไม่รู้อยู่บนเกาะเพื่อนอยู่ตรงเรือเลย
เอ้าอยู่เรือเลยเหรอ
อยู่ตรงเรือเลยอยู่ข้างบนเป็นเนินข้างบน
มีคนเหรอ คนจริงหรือว่า NPC
NPC shop ด้วย
โอเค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 
ทำไมอ่ะมันมี shop ขายอะไร
แล้วเรือเราอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเจอแล้วเจอแล้วตรงเรืออยู่นี่
เฮ้ย ครับของเพื่อน
ฮะ นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มีของให้ครับ
ไหนดูดิคุณพี่โอ้โหนี่คือนักขุดฟอสซิลขนาดแท้ เอ้ยพวกนายมาเพื่อขุดฟอสซิลที่นี่เหรอหรือว่าแค่มาแบบเผาเวลาไปวันๆนะฮะถ้านายเนี่ยหาพวกกระดูกมาได้แล้วเนี่ยนำมาให้ฉันนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอามันไปแปรรูปไปกับนายเองไหนลองครับอะไรได้บ้างหู
ฉันอยากได้ไดโนฮูดอ่ะ
เฮ้ยกระดูก
เอ้ย
ได้เป็นกะโหลกทีเร็ก
กระโหลกที่เล็ก
กะโหลกทีเร็กนี้น่าจะเป็นหมวกนะคะผมระดับความหายากด้วยซึ่งจะต้องใช้เป็นเกล็ดมังกรนะที่เรา drop มาได้แล้วก็ยังมีกระดูกไดโนเสาร์นะคะอีก8อันด้วยกันโอ้ธรรมดาธรรมดา
โอ้เท่เกิน
และอีกอันหนึ่งที่จุ๊บแจงอยากได้เนี่ยก็คือเป็น Dino Hood เนาะซึ่ง Dino Hood โอ้โห ระดับตำนานใช้กระดูก25อันเลยเหรอ
เอาไปหากระดูกกันฉันอยากได้ฉันอยากได้อ่ะ
เออ
ซึ่งฉันบอกเลยนะว่าการหากระดูกไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะที่ภูเขาไฟลาวาแห่งนี้มันมีบางอย่างปกคลุมไว้อยู่แล้วเธอดีดอะไรเนี่ยวนไปวนมาเนี่ยฮึ
ฉันอยากได้ฮูดอ่ะ
มาถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราไปดูกันที่หัวกะโหลกใหญ่ของเจ้าไดโนเสาร์ตัวนั้นกันดีกว่าเขาบอกว่าอันนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งหายากที่สุดบนเกาะนี้ Ancient ไป
โอเคไ
มา
ใน
ป
ซึ่งใน quest นี้นะคะเขาบอกว่าเราเนี่ยจะต้องกดไปที่ Ancient Relic อันนี้หรือว่าเป็นกระดูกหัวกะโหลกของเจ้ามังกรหายากนี้นะจ๊ะซึ่งมันจะทำให้บางสิ่งบางอย่างบนเกาะนี้มันโกรธแล้วมันจะออกมาทันทีเลยเดี๋ยวเรารอพี่ชาโม่ก่อนแล้วเราจะกดไปพร้อมๆกันภารกิจของเราไม่ยากเลยค่ะทุกคนเพียงแค่พวกเราทุกคนนั้นทำลายภูเขาไฟลาวาเท่านั้นเอง
โอ้ทำอะไรภูเขาไฟเลยเหรอทำไงเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะฉันรู้แค่ว่าเราก็ต้องทำลายมันนะเอาเป็นว่าพี่โมมาหรือยังเนี่ยพวกเรานี่ พวกเราไม่ไหวแล้วพวกเรานี่อยากสู้เต็มที่
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเธอ
ข้างเว้ย
โม่มาเร็ว
เลิกชักโอ้ย
มาแล้วโหเรือบิน
และน
เรียกว่า
เรือี่บิน
คือบุคคลที่น่าสงสารที่พวกเขาไปซนกับปล่อง
เรือมอไซค์
เออ
ลาวา
เออคนซนคนซน
เอ้ยกูแปลงร่างเลยวะ
Yeah.
เอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา จัดการเปิดประเดิม วัตถุต้อง
เฮ้ย
ว้า
สงสัยในตำ
ว
โอ
นานเฮ้ย
้
เราต้องมาตีอะไรอ่ะ
ระวังลาวากำลังจะประทุ ให้ทำการโจมตีลาวาและปกป้อง Ancient จากโกเลม
งั้นอย่าให้ลาวาปะทุทำอย่างไร
ไม่รู้เหมือนกันฉันขึ้นไปดูก่อน
แล้วมันจะมาทุตรงไหนอ่ะผมไม่อยากขึ้นไปแล้วอ่ะ
ต่อยอะไร
ฉันว่านะลาวามันน่าจะมี อะไรบางอย่างที่มันปะทุเราต้องดูว่าจุดไหนมันปะทุแรงๆอ่ะ
เฮ้ยมันมีแสง มันมีแสงออกมาตรงนี้ ตรงนี้มีแสง
ลองโจมตีมันซิลองโจมตีมันซิ
เร็วเร็วเร็วจุ๊บแจงก่อนที่มันจะปะทุแรงอ่ะ
อ๋อต้องมีแสงนี่เหรอ
อ๋อ มันจะเหมือนสิวอ่ะ
โจมตีแล้วฉันโจมตีแล้ว
โอเคไหมโอเคไหม
ข้างบนมีอีกข้างบนมีอีก
ข้างล่างมีมอนข้างล่างมีมอน
เดี๋ยวฉันจัดการบนข้างล่างดีกว่าฉันขึ้นไปข้างบนไม่ค่อยถนัดอ่ะ
อ่ะงั้นอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนด้วย
โอ้ยไอ้พวกโกเลม แปลงร่าง
โอ้โหแตกแล้วข้างบนแตกแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ แกต้องเจอพลังแก๊สฉัน
โอ๊ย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 ฉันตาย
แปลงร่างได้อย่างเท่จุ๊บแจง
เฮ้ยมัน
ตาย
ไม่นะ
ตายจริง
แล้ว
เราตายจริงตายจริง
ใครตายมั้งเนี่ย
พี่ไหม
ถึงก็ตายเหรอ
ไม่มันเสียเลือดมันเสียเลือด
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ต้องระวังนะคนที่อยู่ข้างบนน่ะคอยดูด้วยอ๋อมันจะมีเหมือนเป็นตุ่มๆนี่เหมือนเป็นตุ่มๆสะเก็ดสะเก็ดแล้วมันจะมีไฟออกมาใช่ปะแสดงว่าตรง
ใช่ใช่
ใช่
นั้นมันกำลังจะปะทุ
ใช่ใช่
โอ้โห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  โอเคโอเคเจออยู่เจออยู่
โอเคเรียบร้อย
เอานี่ไปเลยไอ้โกเลมแกต้องเจอพลังของฉัน
ตีโกเลมไปผมตีภูเขาไฟอยู่
เจอดิ
เฮ้ยมังกร
ก็ทำไม
มังก
มาก่อนลาวาก็ต้องเจอมังกรนี่ครับผม
ร โอ้ย แล้วมังกรคือฉากกระจาย มีตรงไหนอีก จัดไป จะบอกว่าพลังแก๊สเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะทุกคนคือมันโจมตีแบบค่อนข้างหมู่นะคะแล้วก็เราสามารถยิงเป็นเส้นตรงได้ด้วยแล้วแก๊สดูดิแก๊สค่อยๆลดเลือดไปเรื่อยๆอ่ะโคตรเจ๋ง
อุ้ยแรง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 
ออกมาแล้วโกเลมเลเวล 2,500 ตัวนี้
ฮะ
โอ้
ใช่มันแรงอยู่นะ
เลเวล 2,500
เอาดิไปไอ้โกเลมเลเวล
นี่
2,500 S
นี่
วู้
อี
แล้วก็พิษของฉันอย่างจะเต็มนี่ดมพิษเข้าไป
ด้านบนฉันปิดรูอยู่เรื่อยๆชิวๆครับผมแต่ผมร่างแปลงจะหมดแล้ว
โอเค ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมตอนนี้เราควบคุมไฟได้ดีเลยนะมันแค่ประมาณ 18% เท่านั้นเองพี่กินมันมาอีกแล้ว
นี่ผมตีอยู่ผมตีอยู่
โอ้
เฮ้ยโอ้ยอะไรอ่ะผมมาแล้ว 2,500
มันกระโดดมันกระโดดมันกระโดด
กระโดดกระโดดกระโดด
มันก็อะไรนะ
มันกระโดด
มันกระโดดมันกระโดดกระโดด
เฮ้แหลกสลายแหลกสลายหายไปกับตา
อืม
นี่ครับผลพลังแก๊สของเรายังคงปกป้องเจ้าตัววัตถุโบราณนะคะได้อยู่อย่างดีเลย พี่กิต
5 วิ5 วิ
ด้านล่างเป็นไงบ้างด้านล่าง
โอ้กำลังยิบมันกันมันอยู่
<laughs> เฮ้ยเรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ยสุดยอด
โอ้
เฮ้ย
เสร็จแล้วเหรอ
อะไรตกลงมากระดูก
โอ้โห
กระดูก
กระดูก
ทุก
กระดูก
เยอะด้วย
คนกระดูก
ไม่นะพี่โม
เก็บ
ลงมาเก็บแล้วลงมาเก็บกระดูกลงมาเก็บกระดูก
แป๊บนึง
ไหนนะดูกไหนดูกโอ้
ไม่เป็นไรจุ๊บแจงเราจะเก็บกระดูกไปเผื่อจุ๊บแจงเอง
เกาะยังอยู่เกาะยังอยู่
อุ้ย
เฮ้ย
เห็น
ไข่มังกรทุกคน
ภาพของพวกเรา
ฮะ
มีไข่มังกรด้วยเหรอ
คนละใบคนละใบเราเหลือก็3คน
ไหนอะไหนไหน
นี่
เนี่ย
โอ
ว้า
้
วขอ
นี่ใบนี้อยู่ด้วยใบนี้ใบนี้ใบนี้
แล้วของฉันน่ะของฉันน่ะ
เอา
ของผม มันมีแค่3 ใบอ่ะแต่ว่าพวกคุณไม่ได้ดิ
เฮ้ย เดี๋ยวนะเท่ากับว่าเรามีกระดูกทั้งหมด6แล้วก็ไข่มังกรคนละ1ใช่ไหมเอ้าแล้วเมื่อกี้ไข่มังกรมันไปไหนแล้วอะเอ้า
ใช่มันคนละใบ
มีคนเก็บไข่มังกร2 อัน
มันต้องมีสิ
อีวา
ฮะ
แกเก็บไข่มังกร2
ผมเก็บใบเดียว
อัน
มันดูยังไงอะไข่มังกรต้องหลายอันผมมี
เมื่อกี้ฉันอุตส่าห์กด E แสดงว่าแกกด E พร้อมฉันอีวาขโมยไข่มังกร
ไม่มีผมไม่มีไข่มังกร
อ้าว
แล้วมันก็อยู่ซ้าย
เออแล้วไข่มังกรอยู่ไงอะอยู่ไหนไม่เห็นมีไข่มังกรเลย
แต่อย่างน้อยเนี่ยไม่เป็นไรนะทุกคนเราได้เป็นกระดูกไดโนเสาร์มาแล้วหูยแต่ว่าน่าเสียดายเพราะอะไรรู้ป่ะ
นายได้ 3 อันนายได้กี่อัน
เพราะกระดูกอันนี้เนี่ยถ้าเราครบ7 อันเนี่ยเราจะสามารถคราฟเป็นหมวกได้นะฉันอยากได้หมวกอ่ะ
งั้นเรากลับไปรับ
โอ้
ชาโมกอะไรมาทำก่อนไหม
เอองั้นอีกรอบดีกว่าปะอีกรอบ เฮ้ยแล้วพอเราส่ง quest เรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้ดูเหมือนว่าฉันเนี่ยจะสามารถเป็นเผ่ามังกรเขาจิ๋วได้
อืม
และตอนนี้เราสามารถเก็บไข่มังกรได้อ๋อตอนแรกที่เราเก็บไม่ได้พี่กิต
อ้าว
เพราะว่าเรายังไม่เป็นเผ่ามังกรเขายังไม่อนุญาตให้เราเก็บ
โอ้ไม่คนนอกเผ่าห้ามเก็บไข่นะ
ใช่ว่าแต่ในเขาฉันน่ะในเขาจิ๋วอะ
อ๋อเราต้องเก็บไข่มาให้เขาก่อนเขาถึงจะยอมให้เราเป็นหอมมังกร
เอาผม
อ๋อปะโถ ไม่เป็นไรฉันมีคลีบแล้วนี่ฉันไม่สนเขาแกก็ได้ปะโถ
รอฉันด้วยฉันยังอยู่โดโจอยู่เลย
มาเด้มาเด้มาเด้งั้นเดี๋ยวเรากลับไปที่เกาะลาวาอีกรอบหนึ่งนะทุกคนเพื่อที่จะไปเก็บกระดูกและเก็บไข่มังกรอีกครั้งหนึ่งมาดูสิว่าเขาจะยอมให้ฉันเป็นเขาจิ๋วหรือเปล่าไป
ขี้มังกรนายเหมือนขี้ปลาเผ่าพันธุ์ปลาอ๋อเป็นเผ่าพันธุ์ปลา
เออฉันจะเป็นมังกร
ไม่
อยู่
แอนปลา
เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน
พวกนายอยู่ไหนกันน่ะ
อยู่หน้าโดโจจ้ากำลังจะเปิดวาร์ปนะถ้าจุ๊บแจงไม่มาอดนะ
ผมช่วยยิงอยู่ผมช่วยยิงอยู่ผมช่วยยิงอยู่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 ฉันไม่ไหวฉันไม่ไหว
หนีหนีหนี
ผมช่วยยิงผมช่วยยิงผมช่วยยิง
โอ้ โห นั่นท่าหรืออะไรนั่นน่าอลังการเกิน ไม่รู้ว่าไหนคือต้องหลบหรือว่ายังไงคือยังไงกันแน่ ว้าย
ขอฮิวเลือดตัวเองแป๊บนึงนะ
โคตรน่ากลัวเลย
เดี๋ยวผมลงไปล่างเดี๋ยวผม
อยาก
ไปล่าง
อยากได้ฮิวจังเลย
ลงไปล่างลงไปล่างเลยตะกินลงไปล่างเลยไปช่วย
เปิดฮาคิสังเกตการมันจัดมันหลบได้ด้วยนะเปิดฮาคิสังเกตอะ
โอเค
นี่ไอ้นี่เปิดแล้ว
ได้ฉันเปิดแล้ว ฮาคีสังเกตอะ
เปิดแล้วเหลือ700เนี่ยเมื่อกี้
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเหลือเวลาแค่นาทีครึ่ง เหลือเวลาแค่นาทีครึ่งครับกับการจัดการโกเลมพี่ไม้ด้านบนเป็นไงบ้างอะ
ได้อยู่ครับผมตอนนี้10%
สบายสบาย ยังมีอยู่ไหม เหลือเวลาแค่30 กว่าวิเท่านั้นมันมาแล้ว
หมดแล้วนะ
มาแล้ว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 
นี่นะ
กระทืบมัน
เอากระเด็นไปไหนอะ
กระทืบซ้ำ
อยู่นี่อยู่นี่ต้องผมต้องผมต้องผมจับฟาดอยู่
แม้ว่าฉันจะไม่ได้เป็นมังกรแต่ฉันก็เป็นแย่มาจัดการนายโกเรม
แต่ฉันก็เป็นมนุษย์นะ
<laughs> แกเป็นมังกรแล้วจ้ะ
มามามา
9 7 6
อี
5 4 3 2 1มาแล้ว
ว้าว
เย้
โอ
อุ้ยอุ้ย้อุ้ยอะไรอะไรอันนี้คือเอฟเฟกต์อะไร
กระดูก
กระดูก
มันอลังการเกิน
อะไรเนี่ยโอ้
โอ้โอ้
ขนาดนั้นอะ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้
โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเก็บเฮ้ยขอไข่ขอไข่ไหน
ใคร
กอเอ๋ยกอ
ไข่คนละใบอยู่แล้วไม่เหรอ
ไข่อ่ะ
ไก่ขอไข่อยู่ในเล้า
เย้ได้แล้วดักเอ็ก
เนี่ยไข่
จะเก็บไข่ยังไงอะจะเก็บไข่ไม่ได้ฉันต้องแปลงร่างกลับก่อน
ไข่คนละใบไข่คนละใบ เออกลับร่างกลับร่าง
อ้าวแล้วไม่มีให้ผมสักใบเหรอ
เก็บไม่ได้
คุณเก็บไม่ได้เพราะว่าคุณต้องส่งโดโจให้ครบก่อน
อ๋อ
เรียบร้อยได้ไข่มาแล้วหนึ่งใบ
ไป
วู
เย่
้
วู้ฮู้มากลับบ้านกันดีกว่า
โอ้เหนื่อยจัง
เอ
สุดยอดสุดยอ
ยาฮู
ดเฮ้ยทุกคนแต่ก่อนที่เราเนี่ยจะกลับบ้านนะฉันต้องบอกว่า เมื่อกี้ฉันได้กระดูกมาค่อนข้างเยอะเลยแหละขอเอาไปแลกหมวกสักหนึ่งอันก่อนละกันแล้วเดี๋ยวไดโนฮูดเดี๋ยวค่อยมาแลกใหม่ไป
เฮ้ย
โอ
ทางนี้ทาง้นี้ทางนี้
ผมได้กระดูกสองชิ้นนี่คือเยอะไหม
อะไรนะ
<chuckles> เยอะอยู่นะ
นายเก็บไม่ทันหรอกมัน
เยอะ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 
ประเด็นคือพี่โม่ถ้าสองชิ้นน่าจะเก็บทำไมเอาให้เพื่อนดีกว่าไหม
เก็บกันอย่างไวอ่ะ
ไม่
เพื่อนที่เยอะอะ
มันเก็บไม่ทัน
ไม่แล้ว ไอ้คนที่เก็บไปแล้วยังจะเก็บไปอีกทำไม
ผมเดินชนมันก็
<laughs>
<chuckles>
เข้าตัวเลยงงมาก
ก็เราอยากได้อ่ะของดีมันต้องมีนะครับนี่คือของที่มันต้องมีนะว่าแต่พี่ไม้นายพาเราไปถูกทางไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมอยู่กับจุ๊บแจงเนี่ยผมอยู่กับจุ๊บแจง
ฉันหาเฉยๆ
อ้าว นู่นนู่นนู่นมันอยู่บนนั้นมันอยู่บนนั้น
มันต้องมีเนี่ย ถูกไล่ไหม
นี
ถูก่
ตรงนี้ คุณพี่นักสำรวจครับว่าไงน้องโอ้ยอย่าตีพี่อย่าตีพี่คือว่ามีของไหมครับนะครับไหนดูสิ Dino Hood โอ้ Dino Hood ฉันขาดอีกแค่ประมาณ9ชิ้นน่ะ
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณเยอะ
แค่นะแค่นะ
9 ชิ้นฉันขาด 9ชิ้นแต่ไม่เป็นไรฉันเอานี่ก่อนละกัน
แค่เหรอ
ทีเร็กนี่จัดการครับเลยวู้
มันคืออะไรอ่ะ
หมวกกระดูก
ดึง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 
หมวกกระดูกเหรอ
ขอลองใส่ดูหน่อยนะ
ไหนดูซิ อยากดูแต่ไม่คราฟหรอกนะ
และนี่ก็คือ
เฮ้ยกระดูกเงียบ
หมวก ที่ <laughs> เหมือนจะไม่เป็นหมวก
กระดูกเงียบ
ที่เร็กโมฮอคของฉันเอง
น่าเกลียดอะ
ตื้อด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 ื้อ
ดีแล้วที่ฉันไม่คราฟ <chuckles>
เศร้าจังอ่ะ
รู้สึกโชคดีจังเลยที่ไม่ได้ craft มัน
ตื้อ
เออ
ออกมา
เออไม่คราฟดีกว่านะ
ดื้ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวฉันไปรอเก็บ
ดูแล้วเศร้า
Hood แล้วกันนะ เดี๋ยวฉันไปเอา Dino Hood แล้ว
โอ
เออเหมือน
กันน่ารักกว่าอีก
้ยอย่าดูหมิ่นนะป้าขอร้องตื้อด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 ื้อ
มันบวกค่าอะไรเนี่ยโอ้โห
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเดี๋ยวเราต้องไปดูไอ้ตรง NPC อะนะว่ามันบวกอะไรบ้างแต่ฉันว่ามันเท่ๆอะแค่นี้ก็พอแล้วป่ะ
แค่เห็นก็รู้
โอเค ไป
สึกอยากเปิดวาร์ปกลับบ้านทันที
ไปส่งไข่เถอะเพื่อนไปส่ง
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปส่ง
ไข่นะ
quest ให้กับอาจารย์โดโจดีกว่า ไปไปไป โหพี่ไมค์ก็ว้ามาถูกที่ถูกเวลาซะด้วยสิ และเมื่อเราส่ง quest ให้กับท่านพ่อมดแล้วตอนนี้ฉันสามารถแลกเปลี่ยนแล้วก็เฮ้ย
เฮ้ยมีเขาแล้ว
อ้าว นายหายไปไหนอ่ะ
เอา
ทำไมฉันมาเกิดกับดราโก้อะ ฉันมาแถวๆนี้แล้ว
ฉันโดนวาร์ปมาแล้วฉันก็มีเขางอกขึ้นมา
เขาของฉันอยู่เอ้ยจริงด้วยฉันมีเขาเหมือนกันแต่เขาของฉันเหมือนมาเลฟิเซนต์เลย
นายกลับมาโดโจได้ไหม
นายต้องเอา
ฉันเอาหมวกออกสินะ
กระดูกออกบนหัวออกก่อนเออต้องเอากระดูกออก
แล้วฉันจะได้เห็นเดี๋ยวฉันขอเอาหมวกออกแป๊บ
นายจะเป็นมาเรียฟีเซนนะ
เขางอก
ว้าวก็ถือว่าภารกิจครั้งนี้ของพวกเราเนี่ยสำเร็จแล้วก็เสร็จสมบูรณ์มากๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยอาจจะต้องไปเก็บบนเกาะลาวาอีกนิดหน่อยเพื่อที่จะคราฟอาวุธจำได้ไหมว่าอาวุธมันเยอะมากๆเลยเนาะพี่กิต
ใช่
โอ้โหอยากได้ทวนอ่ะนะทวนหรือหอกนะหอกสิ
ทั้งสองอันน่ะ ออก
เป็นหอกเขาบอกว่าเอฟเฟกต์มันดีมากๆแล้วก็แบบเทพมากด้วยก็เอาเป็นว่าก่อนที่จะจากกันเดี๋ยวฉันจะมารีวิวเจ้าผลนี้ดีกว่าผลแก๊ส
เฮ้ยเป็นไงอะแพ้เป็นไง
ถัดไป
นี่เลยซึ่งผลแก๊สเนี่ยก่อนหน้านั้นเราตีไปแล้วแต่อาจจะมั่วๆนัวๆนิดนึงนะคะซึ่งผลนี้เนี่ยความสามารถของมันคือเป็นแก๊สเนี่ยแหละแล้วมันจะมีแก๊สแบบติดตัวเราแบบนี้เลย
โอ้ยเหม็นหึงอ่ะ
อาราท่าแรกของเรานะคะนั่นก็คือท่านี้
อะไร
เราจะม้วนหน้าไปแล้วก็ยิงแก๊สออกไป
ดูหน้าเหรอ
ฟึ่ม
อ๋อพุ่งเป็นแก๊ส
คือเอฟเฟกต์มันสวยงามมากเลยนะฉันชอบอ่ะแล้วก็ท่าที่สองนะฮะ
แก๊สที่เราใช้นี่ไม่ใช่แก๊สธรรมดานะ เป็นแก๊สไข่เน่า
เฮ้ยแก๊สไข่เน่าอะไรสีม่วงขนาดนี้ท่าที่สองนะคะท่า vapor ตาดานท่านี้จะเหมือนกับว่าเป็นแก๊สแล้วก็มันระเบิดนะทุกคน
นี่ bursting
ส่วนท่าที่สามนะคะท่านี้คือท่าที่ฉันชอบมากที่สุดคือมันจะเหมือนมีผีอะแลบลิ้นแห่ๆอยู่แล้วเราสามารถแบบล็อกเป้า target ได้นะคือเอาเมาส์ไปชี้ไว้ปุ๊บเสร็จมันจะยิงปุ้งออกไปหมดเลยก็คือ damage จากผีทุกตัวเนี่ยจะลายล้อมมาที่คนคนนั้นตัวเดียวเลยนะคะแล้วก็ท่าของเจ้าแก๊สเนี่ยมันสามารถแปลงร่างได้ด้วยนะคะแล้วท่าที่สำคัญคือท่าบินท่าบินน่ารักมาก ดูดิมันเป็นแก๊สสีม่วงๆแบบนี้ ฉันว่ามันอลังการดีนะ ส่วนถ้าแปลงร่างเนี่ยเราต้องเก็บเกจแก๊สให้เต็มนะคะเราถึงจะสามารถแปลงร่างได้เดี๋ยวฉันไปเก็บให้ดู นี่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 พอเกจเต็มนะทุกคนลองดูท่าของฉัน รึบ นี่ครับโอ้โหความ
โอ้
ทำไมเนี่ย
ตัวมันเริ่มเลยอ่ะ
อลังการคือตัวแก๊สเนี่ยมันเท่แบบเท่จัดอะแล้วท่าของเขานะคะท่าแรกเนี่ยถ้าเราใส่ไปใช่ไหมคือพลังแก๊สเนี่ยมันจะลดเลือดไปเรื่อยๆทำให้คนที่อยู่ในแบบว่าวงแก๊สของฉันนะก็จะถูกเลือดลดไปอย่างนี้มันดีมากเลยอะยิ่งถ้าสู้กับในทะเลนะทุกคนมันโคตรเจ๋งอะ
อันนี้เห็นเป็นเมฆเหมือนกับตื่นป่ะผลแก๊สตื่นเงี้ยเหรอโอ๊ย อะไรวะเนี่ยโอ๊ยตุ๊กแกก็เป็นเหรอ
แต่ตอนนี้เรามี2แก๊สนะเราคือแก๊สแก๊สใช่ปะ
โอ้แก๊ส
แก๊สแก๊ส
อยากได้แก๊สแก๊สแก๊สปะล่ะ
นี่ไม่ใช่แก๊สธรรมดาแก๊สแก๊ส
แก๊ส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 
เฮ้ย และนี่ถ้าตอนที่เราแปลงร่างมาแล้วนะจำนวนของเดมอนเนี่ยมันจะเยอะขึ้นดู
โอ้
เยอะกว่าเดิมเยอะอะเมื่อเขาชูแขนขึ้นมา
จะบอกว่าเดมอนหน้าตาเปลี่ยนไปด้วยนะ
ใช่ครับเดมอนหน้าตาเขาจะดูแบบว่าไม่แลบลิ้นและแต่อ้าปากเป็นเหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่าก้อนแก้วมังกร
อารมณ์เจาะ
แล้วมันแก๊สด้วยแต่เป็นสีคล้ายๆกัน
นี่ เสร็จแล้วท่าสุดอลังการนะคะก็คือท่า X เนี่ยแหละแป้งว่าท่า X เนี่ยอลังการที่สุดดู ฮึบชาร์จนิดหน่อยและ ยิงนี่จะเป็นลำแสงบีมออกมาแบบนี้เลย
โอ้
ยิงอะก็อดซิลล่า
โอ้ย
ตามธรรมเนียมของพวกเราแล้วเราต้องมีการต่อสู้กันระหว่างผลปีศาจและตอนนี้ฉันขอเลือกผลปีศาจเยติที่ใหม่ล่าสุดดูซิว่าผลเยติ 3,000 กับ 2,500 มันจะแตกต่างกันขนาดไหนแล้วมันจะ PVP กันได้มันไหม ขอสัญญาณด้วยครับคุณไมกี้
สัญญาณถ้าระเบิดตรงกลางเวทีจางลงเมื่อไหร่ลุยกันได้เลย
ครับ
จางลงด้วยเหรอ
สาม จางลงมันแป๊บเดียวคุณรอดูแล้วกัน
โอเค
สามสองหนึ่ง
เฮ้ย แปลงร่
ไป
แปลงร่างเหมือนกัน
าง เฮ้ยโอ้โห
ขอจับทุ่มหน่อย
โอ้
จับทุ่มก่อนเลยเห
โห
โอ้
รอ เอาพิษไปกินเอาพิษไปกิน
โอ้โหดูข้างบน วิวอย่างสวย
คนพี่สู้สู้ไม่ยอม
เฮ้ยแน่นอน ผลแก๊สต้องมา
ผลแก๊สผลแก๊ส
เฮ้ย
ที่หนึ่งอยู่แล้วเอานี่ไป
ลมแก๊สเลยเหรอ
กิน
ตีเลยจับทุ่ม
โอ้ย โอ
เฮ้ย
้ย damage ค่อนข้างแรงนะคะตัวพี่หม้อ
เฮ้ย
damage ค่อนข้างแรงแบบแรงมากๆแรง
โอ้โห แรงมากแรง
จัด
อ๋อ
มาก
ๆแรงจัดๆ
เอ๊ะ
จะบอกว่าเยตินี่คือผลใหม่ล่าสุดแล้วก็โกงมากด้วยตอนนี้
ใช่
ใช่ครับผลเยตินี่ค่อนข้างแบบมันแรงตรงที่ว่า มันจะจับรัวๆนะคะแล้วมันจะทำให้เราเสียจังหวะด้วยนะ
โอ้ย
โอ้โหแต่ผลแก๊สผมชอบนะมันแบบมัน
อุ้ย
ของแกเรา
กว้างไง
แรงว่ะ
ทำได้เพื่อนสู้
กว่า
แน่นอน
ต่อย
ฉันจะสู้
ต่อยธรรมดาไม่ได้เลยอ่ะ
ฉันจะสู้เพื่อนนายจุ๊บแจง
ฉันช่วยเป็นกำลังใจให้นายเองนายอย่าทำให้ผลพิษของเรามันต้องดูแย่
ได้เลยฉันเอง ฉันทำให้ผลพิษของเราดูไม่แย่แน่นอน
เฮ้ย
เอาไปกินไอ้เยติโอ้โห
เฮ้ย ตายมั้งอ่ะ
โหแรง
โอ้โห โอ้โห
แรงมาก
ฉันจะแปลงร่างหลอกล่อมันเพื่อนาย
ตายกันอยู่แล้ว
มันจะได้โจมตีผิดตัว
ไอ้เยติเอามองไม่เห็นเยติเอาโอ้โห
เฮ้ย
จุ๊บแจงจัดการเยจัดการมันแทนฉันที
<laughs>
ฮะ
ฉันฟังให้นายแล้วเอาเลย
เอาเลยลุยลุยเลยจุ๊บแจงลุยเลย
มันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็น
เกิดอะไรขึ้นทำไมแก๊สมันเยอะขึ้น
ตีโดนเหรอ
เราจะเริ่มการหมาหมู่กันแล้ว
แก๊สเยอะขึ้น
แก๊สในกระเพาะอาหาร
โอ้โห เอาจริงนะ damage ของขนแก๊สเนี่ยแป้งว่ามันค่อนข้างแรงมากนะแต่
แรงแรงแรง
ขนเยติยังไงก็เข้ามาจับประชิดตัวได้ง่ายกว่าและแถมยังมีท่าหยุดด้วยนะไม่ว่าจะเป็นท่าพุ่งกระแทกหน้าใส่พื้นหรือว่าจะเป็นท่าที่ทำให้เรากลายเป็นน้ำแข็งอะทุกคน
ใช่
เฮ้ยอันนั้นคือเจ๋งมากอะ ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าสู้พวกแบบว่ามอนสู้บอสสู้อะไรแบบนี้แป้งว่าผลแก๊สโอเคนะคะแต่ว่าผลเยติเนี่ยแนะนำว่า PVP เจ๋งสุด
ครับผม
แล้วนั่นอะไร
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
หนู
ความนัวนี่คืออะไร
มองไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
โอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะคะแล้วก็อยากให้พวกเราเล่น Blox Fruits อีกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พี่แป้งและเผ่ามังกรน้อยๆต้องขอตัวลาไปก่อนไว้ครั้งหน้าเนี่ยเราต้องไปทำเผ่าแบบ V4 เลยไหมเพื่อน V4 อะ
สี่เลยเหรอ โอ้โ
เอาไป
สี่
ห
เลยลุย
เลยเหรอ
แบบว่าสู้บอลเลือดเป็นล้านอะไรเงี้ยเอ้ยอยากอ่ะโอเคไว้ครั้งหน้าเป็นไงว่ากันอีกทีเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
ตึง เฮ้ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ย
ใครเผาเนี่ยโอ้ย
อืม
โอ้โห
โอ้ย
แย่งซีนเกินบินหนีดีกว่าแล้วเจอกัน โอ้โหสู้กับใครก็ได้ฉันไม่สู้กับผลมังกรแน่ลาก่อนโอ้ยจอแหลก
จอแหลก
นะ เอาจานไปล้างดีไหมเนี่ย รู้สึกมึนหัวแปลกๆไงก็ไม่รู้ เมตะมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันอะ ฉันรู้สึกแปลกมากเลย เฮ้ ว้าย เฮ้